สาลิกาดงนิวคาสเซิลองลงแล้วครับเล่นในบ้านตัวเองขยมเอเวอร์ตันของแฟรงค์แลมพาร์ดจูเนียร์ครับสามประตูต่อหนึ่งฟรีคิกสุดสวยครับในการยิงของเคียแรนทิปเปียร์ทำให้พวกเขาโบยบินหนีโซนตกชั้นได้สำเร็จแต่ยังไม่พ้นขีดอันตรายทั้งหมดติดตามกันได้จ้า BeeLamsingTV นำเสนอโดย New Suzuki Swift Power You Up แรงสุดขีด สปีดเร้าใจ ขนมปังฟาร์มเฮาส์ ฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์ นำท่านผู้ชมครับมาที่เซนต์เจมส์พาร์คในไทยซ้ายนะครับเพื่อดูนิวคาสเซิลครับเจอกับเอเวอร์ตันโอ้โหแล้วแหวกขึ้นมาอแลงแซงแม็กซิแมงแทงมาให้กับโชลินตันโอ้โห ซัดลูกนี้ไปติดอ้าว มีนอนกองอยู่ครับก็คือเยรี่มีน่าครับเจ็บ เอเวอร์ตันนี่กองหลังเจ็บสองเกมติดต่อกันเลยครับในยุคของแลมจูเนียร์ แล้วเกมเนี้ยมันมีความรุงรังเกิดขึ้นครับกอร์ดอนเปิดโค้งเข้ามามงมั่วๆแล้วยิงลูกนี้เตะสกัดเข้าประตูตัวเองครับโอ้โห จามาลลัสเซล เจ้าเก่า ดูอีกทีครับลูกนี้กระเด้งมาแล้วก็ ยิงไปแล้วติดโอ้โหโชคร้ายครับจามาลลัสเซล ดูนะครับลูกมันปิ้นมาสกัดจากเส้นแล้วก็กระเด้งโดนตัว แต่หนึ่งนาทีถัดมาครับ นาทีเดียวเท่านั้นเป็นสถิติใหม่ของพรีเมียร์ลีก โอ้โห เข้าประตูตัวเองครับและเป็นลาเซลครับ ที่ขวิดไปโดนคานแล้วก็เด้งมา เข้าประตูโดยเมสันโฮเกตครับ จังหวะก่อนหน้านี้โฮเกตเป็นคนยิงและกระเด้งครับครั้งนี้ กระเด้งโดนโฮเกต พังเลยนิวคาสเซิลลุยต่อ งัดออกมาเข้าขวายิงฉลับฉลับแล้วขวิดลูกนี้ตรงตัวมาขวิดจอๆเลยครับสำหรับคริสวูดดูอีกทีครับมนุษย์ไม้จากนิวซีแลนด์ขวิดลูกนี้ตรงตัวเบาไปหน่อย โกเมสมาเอาโดนฉกจากเท้าไปเลยครับวิลล็อก ตวัดลูกนี้เข้าไปอยู่ตรงกลางครับวูดไหลมาแหวกขึ้นไปครับ โชลินตอนออกมาแม็กซิแมงถึงเส้นหลังแม็กซิแมงตวัดลูกนี้เลยแล้วยิงลูกนี้เข้าประตูโอ้โหครับไรอันเฟรเซอร์ ปีกคู่บุญครับของ ทาง กุนซือเขานะครับก็คือเอ็ดดี้ฮาวครับ โอ้โหดูตวัดมาแล้วลูกนี้เนี่ยไมเคิลคีนเช็ดแล้วไม่ดีครับ ตวัดยิงตามสัญชาตญาณเลยครับโอ้โหสุดชีวิตแล้วไม่อยู่ และนี่คือประตูสุดสวยครับของคีแรนทิปเปีย เสียบตะข่ายเข้าไปเลยครับฟรีคิกงามหยดจริงๆครับทิปเปีย ซัดลูกนี้ครับทิปเปียมาเลียใบตองปะติกองตะลุมตุ้มแม่งเลยครับ อือหือตรงตะข่าย เด็ดขาดลีลาไปเลยครับสำหรับทิปเปีย สามหนึ่ง แล้วจากนั้นเนี่ยทนไม่ไหวแล้วหมั่นไส้คนอื่นขอเลี้ยงเองครับแรงแซงแม็กซิแมงลากขึ้นมาแม็กซิแมงเลือกทางขวาจะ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 ยิงลูกนี้โอ้โหชนเสา ซ้ำอีกทีหนึ่งกะสองแตกเลยครับโอ้โห ซ้ำแรงมากครับแต่ว่าไม่ได้ ไปต่อครับอู้แม็กซ์แมงวันนี้ฟิตเหลือเกินโดนเสียบเอาไม่อยู่แม็กซ์แมงถึงเส้นหลังล็อกมาล็อกโยกโยกแล้วยิงเองครับไม่เข้า วันนี้เล่นสะเดาจริงๆครับแรงแซงแม็กซิแมงฟันก็แปลงเป็นแมงได้ไงหมดเวลาครับนิวคาสเซิลชนะ สามหนึ่ง
And today in game, that confidence went down and circumstances were difficult.
ภายหลังการแข่งขันนะครับ แฟรงค์แลมพาร์ดจูเนียร์ครับ
You can't predict those.
กุนซือของผู้แพ้
To, to lose two big players, to restrict yourself in terms of the subs that you may make,
เอเวอร์ตันนะครับ นัดแรกเนี่ยเขานำทีมชนะ สี่ หนึ่งในศึก
made it tough.
เอฟ เอ ครับ แต่วันนี้แ
Newcastle were very effective in the way they played.
พ้ไป หนึ่งต่อสาม
There's a long way to go. A lot of people put a lot on this game and understand that's why, why that is.
นะ ครับแล้วก็มีแต้มเนี่ย เหนือโซนตกชั้นเหลือ สาม คะแนน นะ ครับ
Um, but for us, we must just
แลมพาร์ดก็บอกว่าวัน นี้เป็นผลงานที่น่าผิดหวังมากนะ
not let it drop out our heads, not let confidence drop, because there's a lot of work to be done on our front.
ครับ พวกเขา เจอกับเกมยากจริงๆนะครับแล้วก็
Uh, and we understand the position we're in, and that work starts right now.
ยัง มีหลายสิ่งหลายอย่างครับที่จะต้อง แก้ไขนะครับ
You'll have watched this Everton team from afar all season.
มีด้านดีอยู่หน่อยก็ คือจังหวะ
You know confidence will have been low at times.
ในเกมรุกใน ครึ่งแรกนะครับแต่ว่าการต้อง
I mean,
มาเสียสองผู้เล่น
is it a lot about the mental belief and, and, and getting that positivity to the players?
สำคัญอย่างเยรี่มีน่าแล้วก็ดามารายเกร ครับทำให้
It's always a big part of football, and yeah, for sure, that's the job.
ทุกอย่างเปลี่ยนไป หมดนะครับ
But it's always to have to believe in what we're doing, and there's been a way of
แลมพาร์ดก็บอ กว่าสถานการณ์ตรงนี้ มันยากลำบากนะครับ
playing for whatever reason that hasn't worked this season, and that's why the club,
ผม ขอบคุณ ที่ ทุกคนช่วยเชียร์แล้วก็ผมเห็น ความทุ่มเท
and that's why I'm here, and that's why the club is in a position we don't want to be in.
ในเกมนี้ และ เราก็จะต้องไม่ถอดใจนะครับเพราะว่า
So it's twofold. It's confidence,
การทำงานเนี่ย
belief,
มันเพิ่งเริ่ม ต้นเท่านั้น
and working on the training ground to make sure we get the right way that we want to play.
เองนะครับแล มพาร์ดบอก ไว้แบบนั้นนะครับ
I think so. I think it was a, a tight game, tough game.
ในขณะเดียวกัน ครับตัวของเอ็ดดี้ฮาวกุนซือ
Everton a good team.
ของนิวคาสเซิลแม้ชนะมาสอง
Um, thought this, the first half was quite even.
เกมติด
I thought second half we were
นะฮะแกก็บอกว่าเ
uh, the better team and created the better chances, but
ป็นผลการแข่งขันที่สำคัญไม่น้อยเลยทีเดียวครับที่ชนะ
um, a big relief today.
ได้สอง
Back-to-back wins, huge in this in this league.
เกม ติดต่อกัน การชนะ
Um,
ในพรีเมียร์ ลีกได้เนี่ยแต่ละนัดมันเป็นเรื่องยาก
and I just think a really good feeling around the stadium, and the supporters more than played their part in the game.
ครับแต่ว่าพอชนะ แล้ว
You've conceded the first goal, but you must be delighted with the response.
มันก็จะ สามารถเปลี่ยน สถานะแล้วก็ยกระดับทีมได้เลยครับตอนนี้
Yeah, I think at that moment the game, obviously, for our, from our perspective, hangs in the balance, and I think that the response being so quick and
สิ่งหนึ่ง ที่ต้องทำก็คือนิ่ง นิ่งไว้ แล้วก็ โฟกัสต่อไปในเกมหน้านะครับ
uh, the execution of the set piece as well was right out the top draw from, from Kieran and from Jamal.
เกมนี้เอ็ดดี้ ฮาวเนี่ยใช้ผู้เล่นใหม่ อยู่ หลาย คนเลยทีเดียวครับแต่ว่า
Really pleased.
ยังคง
And it gave us uh, suddenly a, a good feeling,
ไม่ได้ ใช้ ตั วของที่ซื้อเข้ามา อย่างแดนเบิร์นนะครับวันนี้ไม่ได้ลง
um, and we built on that. And as I say, second half especially, I thought we,
สนาม แล้วก็บู โน่กิมาไรส์นั้น
we created some good chances, and it's nice to have that two-goal cushion late in the game, because that hasn't been there for us.
เป็น ตัวสำรอง ที่เหลือ นั้นลงแล้วนะครับสำหรับสามคน
And
ที่ซื้อ มาสาม
good signs today, because I, I did think we looked to create it for us.
จากห้าลงนะครับ ฮาวก็บอกอีก
I think we created some, some great moments in the game and
ครับบอกว่า ผมคิด ว่าตอนนี้เนี่ยพวกเราอยู่ในตำแหน่งที่ดีแล้วนะ
some really good individual performances too.
ครับแต่ฟุตบอลเนี่ย มันก็จะพลิก
Back-to-back wins as well must give that dressing room great belief now.
ผันแล้วก็เปลี่ยนแปลงได้อยู่อย่างตลอด เวลา ครับ
There's a good feeling in there tonight, and I think
เพราะ ฉะนั้นอย่าเพิ่งมองไปไกล นะครับเขาก็บอกว่า
confidence levels are, are building.
เราต้องรู้ดี
Uh, our navigating of the game in tight situations, difficult moments, I think improved again today.
ว่าตอน นี้ ลีกนี้มันยากขนาดไหน สุดท้าย แล้วพวกเรานั้น
And um,
ก็ต้องตั้งใจเล่นให้ดีต่อไปครับ
yeah, it's a, hopefully a big psychological win, but we know
สวัสดี
how
ทำไมเสียงมันหล่อจังนะครับ นี่ก็คือไฮไลท์การแข่งขันพร้อมบทสัมภาษณ์ของ สองกุนซือครับ ทั้งเอ็ดดี้ฮาวผู้ชนะ และก็แฟรงค์แลมพาร์ดจูเนียร์ผู้แพ้นะครับ นี่คือเกมระหว่าง นิวคาสเซิลกับเอเวอร์ตันติดตามไฮไลท์พรีเมียร์ลีกสุดมันแบบนี้นะครับ ในสไตล์ของ BeeLamsingTV ได้ที่นี่ครับ BeeLamsingTV อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะจ๊ะ สวัสดีครับอาจารย์ ติดตามชมคลิปไฮไลท์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกทุกคู่ทั้งฤดูกาลดูฟรีที่ True ไอ ดี